คราวนี้เรามาว่ากันที่ทูน่าต่อเลยนะครับ ทูน่าเนี่ยจะเป็น โบเป็นถ้วย ก็คือเอาทูน่าทูน่ามาโปะโปะโปะใส่ ข้าว ซูชิที่เราทำไว้แล้ว วิธีการก็อย่างที่บอกว่าอ่ะลองสไลด์ทูน่าให้มันดูเป็น ชิ้นที่มันสวยงาม เพื่อสำหรับทำ อันนี้เราเก็บไว้ เดี๋ยวเราจะไว้ทำอย่างอื่น เราก็จะสไลด์เป็น ทั้งนิกิริด้วยนะครับ ทั้งซาชิมิด้วย แล้วก็เราก็มาทำในส่วนของ ซาชิมิหรือเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเพื่อให้ ใช้สำหรับ ใส่ไปในจานข้าว เพื่อความสวยงามส่วนที่เหลือนี่ไม่ได้ทิ้งนะครับ มันก็ยังสามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้อีก ก็พอทำเป็นซาชิมิก็ชิ้นหนาหน่อยนึง ก็ประมาณนี้ครับ ก็สวยงามนะครับ เป็นถือว่าเป็นทูน่าที่ดี ชิ้นหนึ่ง แล้วก็เหลือไว้ โอเค ก็มีส่วนประกอบอื่น เช่น เราก็จะมาทำ ข้าว ข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ตักใส่ถ้วย เตรียมแตงกวา หั่นแตงกวาไว้สำหรับ จัดจาน ก็สัก พอประมาณนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ปลาเข้าปลา ซาชิมิของเรา แล้วก็ สไลด์แบบบางๆเพื่อเอาไปทำเป็น ดอกไม้ สไลด์บางๆเลยนะครับสักประมาณห้าชิ้น เอามาเรียงกันไว้อย่างนี้อ่า หลังจากนั้นเราก็ม้วนเข้าไป ม้วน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  แล้วก็คลี่ออกให้เป็นดอกไม้ วางไว้สักมุมนึงโอเค เพื่อความสวยงามก็จัดแต่งนิดหน่อย พยายามดูให้เป็นดอกไม้นะครับ นี่ มาคราวนี้เราทำอะไรต่อไปเมื่อกี้เรามีไข่หวานที่เราเตรียมไว้ที่เราบอกวิธีการทอดนะครับ ก็ใส่ไปเพิ่มสีสันเข้าไปนิดหน่อย ไข่หวานที่เราทำไว้ก็เป็นการเพิ่มสีสันเข้าไป สองสีละ เอาอะไรดีอีก เอ่อ ผักดอง ซึ่งอาหารญี่ปุ่นต้องมีผักดองนะครับ ก็อะไรดี สีเขียวอันนี้ไหม ใส่เข้าไป ปึ้ม นี่ อันนี้เป็นแตงกวาดองนะครับ ในส่วนของ อ่า ขิงดอง คราวนี้เราจะใส่อะไรอีก ทูน่าเนี่ย ข้อดีของทูน่า หรือว่าจริงๆแล้วไอ้การทำโบหรือชาเลชิโบอะไรที่ว่าเนี่ย เป็นถ้วยอย่างเงี้ย ถ้าเราจะใส่ปลาประเภทเดียว หลักๆมันก็คือมันก็ต้องมี มีข้าว มีปลา แล้วก็มีผักดอง หรือมีความหวานจากไข่หวานญี่ปุ่น แล้วจริงๆแล้วมันก็ควรจะมีความเผ็ดร้อนนิดนึงนะฮะ ความเผ็ดร้อนที่ว่าเราก็มาจากปลาทูน่าเมื่อกี้ที่เราเหลือไว้นะครับ แล้วก็มาขูด เอามาทำเป็น ในส่วนของ สไปซี่ทูน่า จะขูดยังไงก็ได้ ขูดออกขูดเข้าก็ได้นะครับ ไม่ได้ผิดกติกาอะไร ก็ดูเนื้อในส่วนที่มันมีพังผืดเยอะๆ เราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อ่ะ ผมขูดออกดีกว่าจะได้มองเห็นชัดๆ แล้วก็ขูด ขูดเนื้อออกมา ก็โดยประมาณ เท่านี้ก็พอฮะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นไม่ต้องกินเยอะนะ กินถ้วยเดียวพอสนุกสนุกไม่ต้องถึงขนาดกินเอาอิ่มมาก เพราะอย่าลืมว่าก็เป็นเนื้อดิบด้วยเนาะ เรากินมากอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ดูไม่เหมาะต่อมื้อ แล้วก็เอาใส่ถ้วยปรุง ตามนี้ วิธีการก็เท่านี้แหละฮะ เติมเจ้าซอสพริกศรีราชาเข้าไปหน่อยนึง หน่อยมากน้อยขนาดไหนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าบางคนกลัวไม่เผ็ดจะใส่พริกผงก็ได้ หรือว่าไอ้พริกผงญี่ปุ่นก็ได้ก็อร่อยดี แล้วก็เติมน้ำมันงาเข้าไปนิดนึง อ่า แล้วก็คลุกเคล้าธรรมดาแค่นี้แหละครับ ถ้าท่านคนไหนชอบหอมก็ซอยต้นหอมได้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซอยลงไป อ่า ใส่ลงไปในนี้หน่อยนึง เพื่อให้อาหารญี่ปุ่นถ้วยนี้มีหลากหลายรสชาติ อาจจะมีความเปรี้ยวจากขิงดอง จินเจอร์ มีความเผ็ดนิดนึงจากสิ่งนี้ แล้วก็มีรสชาติของทูน่าสด แล้วก็มีรสชาติของผักสดคือแตงกวา รสชาติเปรี้ยวของผักดอง ความหวานของ อ่า เจ้าไข่หวาน ก็เรียบร้อยครับ นี่ก็คือ เป็นข้าวที่โปะด้วยหน้า ปลา ทูน่า แล้วคราวนี้เราก็มาที่เหลือเราทำเมื่อกี้เราจะทำเป็น ข้าวปั้น หรือว่า นิกิริที่เขาเรียกกันนะครับ ญี่ปุ่นก็เรียกกันอย่างนั้น ก็ข้าวที่เราทำข้าวซูชิไว้นะครับ ก็กะพอประมาณ ประมาณนี้ แล้วก็ หยิบปลาที่เราหั่นไว้เมื่อกี้โปะลงไป เอานิ้วสองนิ้วจับแต่งทรง บีบนิดหน่อย มือซ้ายบีบมือขวาแต่งทรง กดหัวกดท้าย เราก็จะได้ หนึ่งชิ้นละ วิธีการที่จะทำให้มันเหมือนกันก็คือกะข้าวให้มันเท่ากันทุกครั้งนะครับ ถ้าข้าวเท่ากันเนี่ย คือปลาเราหั่นเท่ากัน อ่ะ หลักๆก็คือทุกอย่างเท่ากันหมด หั่นปลาเท่ากัน หั่นข้าว ปั้นข้าวเท่ากัน แล้วก็จะ ปลาก็จะออกมา มีขนาดมีไซส์ที่เท่ากัน ก็ แล้วก็เอาปลาที่เราหั่นไว้โปะลงไป บีบ ใช้นิ้วสองนิ้วซ้ายมือขวานะครับ จัดรูปทรง แล้วก็มือซ้ายก็บีบ เป็นรูปทรงที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะ พอดีของเขา อ่า โอเค เราก็จะได้ ทูน่า นิกิริหรือว่า มากุโร่ นิกิริที่เขาเรียกกัน โอเคครับ เรียบร้อยดี ผมได้จานนี้ครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนึง เราไม่ได้มีผักจัดจานที่ เป็นพลาสติกหรืออะไร เราก็ใช้ แตงกวาของเราเนี่ยแหละครับ สารพัดประโยชน์ โอเค ได้แล้วครับ ซูชิ นิกิริ ในจานที่สวยงาม เท่านี้เราก็ได้อาหารสำหรับครอบครัวเราแล้วเนาะ สองคน สามคนที่เราจะ อยู่ว่างๆ เลิกงานกลับมาไม่มีอะไรทำก็ทำอาหารกินกันเล่นๆสนุกดี จริงๆไม่ยากนะฮะ อาหารญี่ปุ่น ถ้าเกิดเราจะลองทำกันดูละ จริงๆมันก็มีขนมขนมแบบญี่ปุ่น เขาเรียกว่า แตงกวาที่เราเอามาเนี่ย อาหารญี่ปุ่นเราไม่จำเป็นต้อง หรือซูชิเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกินกับอะไรนะ วาซาบิ โอเค วาซาบิอะใช่ แต่ว่าไม่เห็นจำเป็นจะต้องเป็นอะไรนะ ไอ้ เจ้า ขิงดองเสมอไป เราจริงๆเราทำน้ำสลัด ไม่ใช่สลัดอะ ก็คือเหมือนน้ำอาจาดกับแตงกวาก็กินกับซูชิได้นะครับ เอามาลองทำดู ซึ่งผมก็รู้สึกว่า เออ ทำไมเราไม่ลองทำแบบนี้ดูบ้าง เพราะโอเคขิงดองมันก็ช่วย หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย อ่า ผักดองที่กินกับซูชิมันไม่ใช่มีขิงดองอย่างเดียว มันมีตั้งหลายอย่าง เราลองไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตของคนญี่ปุ่นเขาดูนะครับ เราจะพบว่ามันมีผักดองสารพัดเลย เราชอบอันไหนก็ลองเอามาดู มีทั้งเป็นแครอทดอง แครอทเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็น radish หรือว่าเป็นไอ้หัวไชเท้าดองก็มี หรือว่ามีเป็นพวกประเภทที่ว่า อ่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ แตงกวาดอง ไม่ใช่แตงกวาดอง แตงกวาใส่น้ำส้ม คือเหมือนกับน้ำอาจาดนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำส้มญี่ปุ่น กับมิริน ซึ่งให้ความหวาน แล้วก็ผมว่ารสชาติก็โอเคนะ กินกับอาหารญี่ปุ่นก็ดี อาหารญี่ปุ่นนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่จะต้องกินกับไอ้นี่เสมอไปนะครับ ไม่ใช่หมายความว่า อา ต้องกินแบบที่เราเคยเห็นมาใน tradition ก็ไม่ใช่เสมอไป มันก็ประยุกต์ได้ที่เขาเรียก fusion อยากจะให้เป็นอะไรเราก็ปรับแต่งเอา ที่มีปลาอยู่ข้างในด้วยก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง จะบอกว่าเป็นมากิหรือว่าโลก็ได้ แล้วแต่จะเรียก ก็เป็นแตงกวาที่เราเอามาทำแล้วเหลือเมื่อกี้ ไม่ใช่เหลือนะ ก็เอามารสชาติก็ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วก็เติมเจ้าน้ำส้มญี่ปุ่นเข้าไปหน่อยหนึ่ง คราวนี้ก็เหมือนกับน้ำอาจารย์แล้วละครับ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ได้ผิดกติกาอะไร ลองดูครับผม ได้ละ เรามีสามเมนูของทูน่า บวกกับ อ่า อันนี้ก็เป็น ขิง แล้วก็วาซาบิ เท่านี้เราก็เรียบร้อยละ อ่ะ ก็เรียบร้อยกลับมาจาก ที่ทำงานเร็ว มีคนบอกว่า เอออยากกินนู่นนี่นั่น อยากกินซูชิ แล้วบอก อ่ะ งั้นเตรียมให้หน่อยก็แล้วกัน เอาปลาออกมา ไปซื้อปลามา ซื้อทูน่า ซื้อแซลมอนมา ที่เหลือก็ของในตู้เย็นแล้วก็มาทำข้าวญี่ปุ่น แล้วก็หุงกันแป๊บเดียวก็เสร็จละ ปลาก็อย่างที่บอกเอามา อย่างที่บอกว่าล้างทำความสะอาด เอากระดาษ paper towel ซับให้แห้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งก็ได้ แล้วก็ไว้ แล้วก็เราก็มาเริ่มทำอันนี้ก็ได้ละ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เหมือนทำกับข้าว เหมือนผัดกะเพรา เหมือน ทำต้มยำกินที่บ้านเลย การทำซูชิไม่ได้เรื่องยากอะไร ลองดู หนึ่ง สอง สาม ที่เราเห็นนี่ ครับ โอเค enjoy eating.